องค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ขอเชิญทุกๆท่านรับชมวิดีโอ การสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น ผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะได้เลยค่ะ
ในนามผู้บริหาร ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน จากได้รับการนโยบายมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทย ในเรื่อง การสร้างอาชีพเสริม รายได้ ให้กับประชาชนในท้องถิ่น ผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยการผสมผสาน กับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน ได้รวมกับอาสาสมัครท้องถิ่น รักโลก ได้ทำการคัดเลือก การทำผลิตภัณฑ์น้ำมันจากการ กลั่นขยะพลาสติก ผ่านกระบวนการไพโรไลซิสซึ่งมี ที่มาจากปัญหา การจัดการขยะพลาสติก ที่ถูกพัฒนามาเป็นทางเลือกในการ รีไซเคิลเคมีเพื่อ สร้างเชื้อเพลิง และวัตถุดิบใหม่ๆครับ
สาเหตุที่เลือกเพิ่มมูลค่าจากพลาสติก เนื่องจากพลาสติกที่ถูกใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมหาศาล แต่มีคุณสมบัติไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติในระยะสั้น ทำให้เกิดการสะสมในชุมชน โดยวิธีการจัดการเดิมในชุมชน เช่น การฝังกลบ หรือเผา ซึ่งทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ ซึ่งทำให้คุณภาพพลาสติกด้อยลงนั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาล้าน ร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของตำบลเขาล้านได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้น โดยมีการประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อหาทางออกในการที่จะลดขยะที่เกิดจากพลาสติก จึงเกิดความคิดตัดสินใจที่เลือกการกลั่นน้ำมันจากพลาสติก เพื่อเพิ่มมูลค่าในตัวผลิตภัณฑ์ และเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่น กลไกการขับเคลื่อนในตัวผลิตภัณฑ์ เริ่มต้นจากการวางแผนและเตรียมการ ประชุมผู้นำหมู่บ้านทั้งในอบต ชุมชน และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่ออธิบายแนวคิดโครงการ เริ่มสำรวจปริมาณขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นในชุมชน ตั้งจุดรวบรวมพลาสติกในหมู่บ้าน พร้อมให้ความรู้ประชาชนในการคัดแยกพลาสติกที่เหมาะกับการไพโรไลซิส และจัดการอบรมชาวบ้านที่รับผิดชอบ ร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก กระบวนการขั้นตอนการกลั่นน้ำมันเราไปติดตามต่อกันเลยค่ะ
โดยกระบวนการกลั่นก็คือถุงหรือพลาสติก 10 กิโล พลาสติก 10 กิโลก็จะได้น้ำมัน 8 ลิตร โดย มันจะแยกดีเซลและเบนซินออกมาเองที่ซื้อก็คือคนขายบอกว่า แยกไปเลยนี่ทางกั้นก็คือที่เราเอาพลาสติกใส่ไปเมื่อสักครู่เนี่ย ฝั่งหนึ่งถ้าอัดให้แน่นๆก็จะได้ประมาณ 20 กิโล เวลาฝั่งว่าทั้งสองฝั่งก็ได้ 40 กิโล กิโลก็ น้ำมันประมาณ30กว่าลิตร โดย เมื่อกลั่นก็ต้องใช้ระยะเวลา โดยเชื้อเพลิงที่ใช้ในการกลั่นก็คือน้ำมันกิโล น้ำมันกิโลคือน้ำมันเครื่องที่เขาถ่ายออกแล้วจะนำมาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็จุด โดยจะมีอุณหภูมิบอกนี้การกลั่นแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าอยากให้น้ำมัน มีคุณภาพ จริงมันก็เร่งไฟได้3 ชั่วโมงนี้ก็พอได้แต่ว่า
เห็นอยู่ทุกวัน
ถ้าต้องเร่งไฟแรงนี่ก็ต้องใช้เครื่อง
อย่าปล่อยให้มัน ไร้
ไม่
ค่า พลาสติกเก่าในบ้านเราเปลี่ยนเป็นพลังในจริงนะอบตเขาล้านคิดแผนพัฒนารวมพลังชาวบ้านทั่วหน้าสร้างอาชีพใหม่ให้ชุมชน ขยะมีค่าคิดฟ้าเขาล้านบ้านเรา ให้ไหลเสร็จเปลี่ยนพลาสติกให้กลายเป็นน้ำมัน เพิ่มรายได้สร้างพลังใจให้ทุกคน ขยะไม่ใช่ของทิ้งอีกต่อไป แค่ขยะไว้ทุกวันฝึกนิสัยให้ยั่งยืนสิ่งแวดล้อมสดใสขึ้นโลกเราก็ชื่นใจ เปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงานเติมฝันให้หมู่บ้านลูกหลานเราภูมิใจที่ได้ร่วมสร้างทางใหม่ เขาล้านบ้านเรา รักสิ่งแวดล้อม ให้พลิกฟื้นให้พร้อมเพิ่มรายได้มั่นคง น้ำมันจากขยะพลังสะอาดของคนไทย รู้ทำได้ด้วยหัวใจเขาล้าน ร่วมแรงกันสร้างฝันด้วยใจที่มั่นคง ให้รอยโลกทั้งใบให้สดใสกว่าเดิม